สวัสดีครับ พี่ๆ น้าๆ นักตกปลาทุกท่าน มื้อนี้พาลูกชายมาบุนาครับผม มาบุป่าครับ เบิ่งครับป่า ขี่ซาเล้งบุเข้ามาครับ โอ้ ส่วนสิมาฮอด เข้ามาไฮ่นาลึกๆ ได้ครับ ไฮ่นาเจ้าของเองครับ พื้นที่ 17 ไร่ครับ แต่ป่า บ่อปลาอยู่กลางป่าครับผม บ่รู้สิเป็นจั่งใดครับ มีคนมาลักกินไปน้อ มีคนมาลักเอาไปซั่นดอก ก็เลยมาจอบมาส่องเบิ่งครับผม กะเบิ่งแล้วกะเห็นป่องเจาะ กะมีอยู่ดอกครับ เบิ่งทรงแล้วกะได้ มีป่องเจาะอยู่ วันนี้สายลุยครับ มื้อนี้พาลูกชายมาลุยครับ ตอนแลงๆ 4 โมงแลงครับผม มาลุยนาครับผม ออกมาเล่นท่งนา จะมาเบิ่ง คันสิเฮ็ดแปนหลายก็สิย้านคนเอาไวโพดครับ ปลา ก็ปล่อยมันฮกไว้ซะก่อน เดี๋ยวจั่งเอารถไถมาเฮ็ดเอา มาดันเอาครับผม จัดแจงทีหลังเอาครับ เบิ่งสภาพรถครับผม ปลาหนึ่งแหละครับเนี่ย เดี๋ยวจักหน่อยมันก็แห้ง แห้งแล้วก็ตาย เผาตัวครับ เวียนจูดเผา เวียนแล้วก็จูดเผาจั่งสิโล่งโจ้งครับผม อันนี้เพิ่นก็ตัดอ้อยแล้วนะครับ ข้างๆ นี่ เพิ่นตัดไปแล้วครับ นี่ก็ไฮ่นาที่เจ้าของปลูกว่าหั่นนี่ครับ วันนี้ลุย ลุยท่งนาครับ กับลูกชายครับผม กะโอเคแล้วครับผม ก็ถือว่าได้มาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาครับ โดนๆ มาทีหนึ่ง กะสิฮกแหน่ครับ ฮกแหน่ บ่ต้องสืบดอกครับว่าบ่ฮก ฮกแท้ พาลูกชายบุป่า ไปเรา บุอย่างเดียว บุไปทางไหนลูก ไปทางนี้ก่อนบ่ ไปทางป่าอ้อยเขาก่อน เบิ่งป่าอ้อยก่อน โอ้ ป่าอ้อยป่าหญ้าเนาะนี่ สิได้จักบาทเนาะ เอาคือขายกันแพงแต่เนาะ ตันละ 1,500 1,400 หมดเด้ ของเจ้าของสิได้พอตันบ่ล่ะ เฮ้อ โอ้ย เบิ่งเนี่ย แม่นป่าหยังล่ะลูก ป่าอ้อยหรือป่าหญ้าเฮา ฮะ เป็นป่าหยังลูก ป่าหญ้าติ โอ้ย ป่าหญ้าแล้วเนาะ พ่อบ่ได้มาเบิ่ง ฮะ ป่าอ้อยอยู่บ่นี่ แม่นอยู่บ่ โอ้ย มันบ่แม่นป่าอ้อย มันป่าหญ้าเนี่ย มาหายิงหนู ป่าหายิงหนูตัวนี้ พุ่นน่ะ โอ้ย ผู้ใดก็อย่ามาเข้าเด้อ อันเนี่ย เบิ่งแหน่ ผมมาตัดเอาไปเบิดแล้วล่ะ หญ้าเยอะๆ นี่ก็ได้ ปล่อยให้มันหกแหน่พี่น้องเอ้ย อย่าสิมาตัดเอาคักหลาย ให้หนูมันซุนนะครับ อันนี้ป่าหยังก่อนนี่ ป่าหญ้าหรือป่าอ้อยครับ โอ้ย พุ่นน่ะ ป่าหญ้าแท้ๆ บ่นี่ หรือป่าอ้อยเนาะ เอา เบิ่งเอา ผู้ใดมักยิงหนู มาเด้อ <laughs> พุ่นน่ะ สภาพหมายยิงหนูครับ แน่นอนครับผม ป่าอย่างดีครับ พุ่นน่ะ เป็นพุ่ม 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 มีขวยหนูพร้อม มีคลองหนูแล่นพร้อม มาเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ เอา ฝากเด้อครับ มาเด้อ อย่าสิมาหาลักของกันเด้อล่ะ เอาให้แต่คนรู้จักใจกันเด้อครับเด้อ สิมาเล่นอยู่สวนเนี่ย สิทธิส่วนบุคคลนะครับเด้อ ประกาศแจ้งข่าวครับผม ไป สายลุยลูกเขา ลุยต่อ อีพ่อพาลุย ไปเฮา เอาลุยไปทางนี้ไปบ่ได้ จมน้ำ น้ำ เพิ่นเปิดน้ำบัดแต่แผงโซลาร์เซลล์อีพ่อไว้แล้ว น้ำท่วมแล้ว ไปบ่ได้ อีพ่อสิพาโยนกลับบัดนี้ วนกลับแล้วเนาะ อีพ่อสิพาลุยขึ้นโพนเนี่ยเนาะ ครับผม มันซาเล้งสิเบิดจังได๋ อีพ่อเติมเต็มถังหรอก เอา เนี่ย อีพ่อพาลุยป่าเขาเนี่ย อีพ่อจะพาไปเนี่ย เขางั้นหน้านี่ไร ไป เออ <laughs> งานนาเฮาอะ ไหน เอาขึ้นโน่นนี่เลยลูกเฮา ขึ้นได้ปะ เออ เปิดหน้าเห็นบ่ อีพ่อพาขึ้น โอ้ย ยกล้อ ยกล้อพุ่นละ อ้าว ข้าวบ่ได้เกี่ยวอะ <laughs> ป่านนี้บ่ได้เกี่ยว ผู้ใดเอาถุงหวา ผู้ใดมาไล่เกี่ยวข้าวข่อยน้อ ปล่อยมันแห้งอยู่นี่ละ ปล่อยมันเกิดอยู่นี่ เพิ่งมาลอยเด้อ ใต้บุ ลงป่องได้แล้ว ลงป่องลงบ่ล่ะ เออ จอด อีก โอ้ สภาพมอไซค์เละเละเลย เละตุ้มเป๊ะเลยเนาะ โอ้นะ โอ้ <laughs> อ่ะ วันนี้สายลุยครับ สายลุยพาลูกชายมาลุย
ล้อแบบนี้มันคืออะไร
อันนี้มันล้อรถเกี่ยวข้าวของน้าโต้ง อันนี้เป็นไง โอ้ น้ำแห้งเลยลูกเอ้ย ปลาขอน เขาเจ้ามาหาปลาขอนเนาะ พุ่นน่ะ อีกะปู แม่มึงบ่มากวนอีกะปู ต้นกะ ฮะ พุ่นน่ะ มา ย่างมา พ่อสิพาไปเบิ่ง
ไปไถได้ทางนี้
เออ เหลือบ่ โอ้ พุ่นน่ะ บ่แม่นเขาคาบ นกคาบกินไปแดกเบิดแล้วบ่ นกเอาไปกินเบิดแล้วนี่ หาปลาอยู่นี่ นกไปเหยียบตมเด้อ บ่มีปลาขึ้นเลย นี่นี่เด้ สาน้อย สาน้อยเฮาเฮ็ดไว้ เป็นจั่งใด มีปลาบ่ สาน้อยเฮาเฮ็ดไว้ เบิ่งดู คือฮกแท้ โอ้ สาน้อย
เฮีย มันบุบบุบอยู่นี่ บุบอยู่
บุบอยู่ มีปลาบ่ล่ะ
กับปลาไง
ปลาเหรอ
หรือว่ากุ้งแหละ
พอได้สอนกินบ่ มีปลาพอได้สอนกินบ่ รอน้ำมันแห้งบ่ลูก
ดูครับ
โอ้ เพิ่นถางของเพิ่น เด้อ ดูครับ พื้นที่นา ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโล่งแล้วครับพี่น้อง ไปพุ้นนะครับ
อีกน่าจะ
จนฮอดป่าอ้อยทางหน้าเฮาพุ้นน่ะ ไกลๆ พุ้น อันนี้ก็มาพี้ครับ พุ้นครับ ต้นยูคาครับ ติดต้นยูคา ถนนดำ ขึ้นมานี่แม่นเบิดครับ 17 ไร่ เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันว่าเราจะทำอะไรต่อ <laughs> วันนี้พาลูกชายมาลุยครับ มาลุยป่า ลุยสวน ลุยนา คันคายบ่ลูก คันคายไปโตน้ำสาแต่ควางไป ฮะ กลับไป ไปอาบน้ำเลยบ่ ฮะ ลงสาว่ายน้ำเลยบ่ มาทางพี้ไหม ไปทางนี้บ่ โอ้ย ไปบุคันแถวว่ามัน บุกหญ้าคาพ่อเอ้ย เขา โอ้ย บุกคักหลาย คันคาย ไปยัง ไป อีพ่อสิพากลับแล้ว พ่อมาเบิ่งก่อน เฮาสิขึ้นทางพุ้น เฮาสิมาพี้ได้บ่ เอาเบิ่งก่อน เบิ่งทางมาก่อน ไปพ่อหันเด้อ รถแล่นได้บ่ ขึ้นมานี่ โอเค โอเค แล่นได้ลูก ลงมานี่ แล่นไปนี่ ไป เอารถเฮาขึ้นมาบัดนี้ ขึ้นทางใดวะ ขึ้นทางใดได้ ลงทางใดได้วะ ขึ้นทางนี้ได้บ่ ทางนี้ขึ้นได้อยู่ ลงสิบ่หัวเสียบบ่ลูก โอ้เว้ย ลงทางใดน้อบัดนี้ เดี๋ยวอีพ่อหาหม่องลงก่อน ลงบ่ได้ ทางพุ้นก็ลงบ่ได้ เอา ทางพุ้นก็บ่ได้ โอ้ ไว้ยังล่ะพี่น้อง โอ้ อย่า ไว้ก่อน มันขวยอยู่ ต้องเอาเด้อ ผู้ใด ไปเฮา ลุยต่อไป เฮาสิลุยไปทางใด เฮาสิไปทางเก่าบ่ หรือใด ไปทางเก่าวะ ไปทางเก่าก็ไปได้อยู่เด้ โอ้โห ว้าว ว้าว <laughs> ที่เดิม ไปที่เดิม สายลุย คุณ พาลูกชายมาลุยป่าครับ ลุยป่าลุยดง นี่ครับ เป็นสายเจ้าของนะครับเนี่ย อย่ามาลักเด้อพี่น้องเด้อ ฝากไว้เด้อ ฝากนำแน่ เบิ่งดูแลซอยกันเด้อครับเด้อ อย่ามาลอยของกัน ยามให้ตกก็ให้ตกดู ยามนั้นก็จั่งกินนำกัน บ่แม่นตกได้แล้ว อัน เอิ้นผมไปกินนำคืออยู่ มันลอยของกัน เอาครับ มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว ต้นกล้าบุกมาแล้ว เด้อ โอ้โห กว่าจะไปได้มาได้ครับ ยากลำบากจริงๆ นะครับ ทุ่งนาแสนอันรักของเรา บุกเข้าไปครับ บุก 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 โอ้ย ไปแล้วฮะ รอดแล้วครับพี่น้อง รอดถนนแล้ว รอดถนนแล้ว มีรถไหม ไม่มี โอ้ย ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้เด้อครับพี่น้อง